Lamar Odom นะครับหนึ่งใน forward ยอดเยี่ยมในยุค 2000 นี่คือหนึ่งใน forward ที่มี skill ทักษะมากที่สุด มีความเข้าใจในเกมมากที่สุด เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ใครก็ตามก็อยากมีไว้ในทีม และผมบอกเลยนะ สำหรับผมโอดมคือกุญแจดอกสำคัญที่พาลอสแอนเจลิสเลเกอร์คว้าแชมป์2สมัย ไม่มีเขาเลเกอร์ไม่มีทางเป็นแชมป์ แต่ตัดภาพไปหลังจากออกจากเลเกอร์ ชีวิตก็สาละวันเตี้ยลง ย้ายทีมเละเทะไปหมด และก็ข่าวสุดท้าย เจ้าตัว ติดโคเคนอย่างหนัก เจ้าตัวช็อกยาเสพติด และก็เกือบโดนยมบาลลากตัวไป ครั้งหนึ่ง Lamar Odom เกือบเสียชีวิตจากยาเสพติด วันนี้ เราไปย้อนดูช่วงเวลาดำดิ่งของ Lamar Odom กันซะหน่อย คอนเทนต์นี้ติดฉอชิงไปเลย ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน มีข้อความรุนแรง มีเหตุการณ์รุนแรง ควรมีผู้ปกครองในการรับชม หวังว่าบทเรียนในการใกล้ความตายของโอดมจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ
ใต้แป้น Story
Lamar Odom นะครับ ย้อนไปเล่าความสำเร็จซะหน่อย เผื่อน้องๆยุคใหม่จะไม่ทันนะครับ เขาเป็น draft อันดับที่ 4 ในปี 1999 เขาถูก draft โดยลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ Lamar Odom ในตอนนั้นเนี่ย เก่งมาก เก่งตั้งแต่ปี rookie ด้วยซ้ำ เขาติดทีม rookie All Rookie First Team ตั้งแต่ปีแรก และก็รางวัล Rookie of the Year เนี่ยเขาก็ได้ลุ้นยันท้ายฤดูกาลนะ และในปีดีๆของเจ้าตัวเนี่ย เขามี 17.1 คะแนน 4.1 assist 9.7 rebound โอดมเก่งแบบไหน เขาเป็นหนึ่งใน forward ที่ทีมต้องการ เขาเล่น small forward ได้ เล่น power forward ได้ เขามีรูปร่างสูง แขนยาว สูงชะลูดตูดปอดเลยสำหรับโอดม แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีเนี่ย คือ skill บาสเกตบอล โอดมเป็นคนที่มี skill สูง เป็นคนตัวสูงที่เลี้ยงบอลเนียน ชนะตัวต่อตัวได้ เข้าใจจังหวะบาสเกตบอล เป็น power forward ก็เป็น power ที่ตัวต่อบอลที่ดีมาก เป็นเหมือนเป็นตัวเชื่อมที่ดี คุณเห็นเวลาเดมอนกรีนเชื่อมเกมไหม โอดมทำได้แบบนั้น แต่ออกมาเล่นวงนอกธรรมชาติกว่า skill การเลี้ยงบอลดี จบสกอร์ดี สูงยาวเข่าดี จบสกอร์วงในได้ ปีดีๆเนี่ยฟอร์มดีมาก เขาเล่นที่คลิปเปอร์ เล่นที่ไมอามี่ ก่อนจะถูก trade มาช่วยโคบี้ไบอัน พอมาที่เลเกอร์เนี่ย เขามาในช่วงยุคมืดของเลเกอร์ ก่อนที่ฟิลแจ็กสันจะกลับมา และผนึกกำลังกับโคบี้กับกาซอ และกลายเป็นชุดแชมป์ เขาเป็นคนที่เสียสละตัวเองมาก เขายอมลดบทบาทจากดาวเด่น ยอมไปเป็นตัวสำรอง และเป็นตัวสำรองที่ลงล็อกมากๆ ลงมาทีไรมีโป้ง มีช็อตใหญ่ให้เลเกอร์เสมอ 2 แชมป์ที่ชนะเมจิกกับบอสตัน โอดมสำคัญมากๆ ทั้ง forward เล่น power forward small forward แกรับจบได้หมด แกได้แชมป์2สมัยนั้น และในช่วงพีคๆเนี่ย เขาติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุด Dream Team แม้จะเป็น Dream Team ชุดล้มเหลว แต่เขาก็เป็นตัวสำคัญในทีมชาติ ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยโดดเด่นมากๆ ซึ่งเขาเนี่ยได้รับรางวัล Six Man of the Year ในปี 2011 เรียกว่าเส้นทางบาสเกตบอลเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นหนึ่งใน forward ที่ทุกทีมอยากได้ไปร่วมทัพ เพราะไม่งอแงนิสัยดี skill ดี ปรับตัวเก่ง นี่คือความยอดเยี่ยมของ Lamar Odom หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ชีวิตโอดมก็เป็นขาลง เขาออกจากเลเกอร์ไปดัลลัสมาวริก หลังจากนั้นเขาโดนปล่อยตัวจากดัลลัส แล้วก็ไปเล่นที่ต่างประเทศ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมาปลิดอาชีพใน NBA Lamar Odom เขาได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายนะครับ เขาได้บอกว่าในชีวิตเขาเนี่ยมีหนึ่งสิ่งเลยที่ชีวิตในวัยเด็กไม่คิดจะยุ่งมาก่อน นั่นคือยาเสพติด เขาบอกว่าตอนเด็กเนี่ยอย่างมากสุดเลยนะ เขาก็จะยุ่งแค่กัญชาเท่านั้นแหละ เขาไม่คิดจะยุ่งยาเสพติด เขาเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีในวัยเด็ก เขาได้บอกว่าในวันนั้นเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตวัยรุ่น อายุประมาณ 24 25 26 เขาอยู่ที่ไมอามี่ และเขาก็ได้ลองโคเคน โคเคนคือหนึ่งในยาที่พาโอดมก้าวผ่านความเศร้า โอดมได้บอกว่าชีวิตเขาเนี่ยเก็บซ่อนความเศร้ามาทั้งชีวิต ชีวิตในวัยเด็ก เขามีคุณแม่ที่รักเขาดูแลเขาเป็นแม่ที่รักเขาที่สุด ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณแม่จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเขาจะเล่นอเมริกันฟุตบอล บาดเจ็บ คุณแม่ก็จะพุ่งเข้ามาดูเป็นคนแรก เขาบอกว่าตอนเด็กเนี่ยคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็อาการป่วยนั้นเนี่ยมันรวดเร็วมาก เผลอแป๊บเดียวแค่กระพริบตา คุณแม่จากสมบูรณ์กลายเป็นผู้หญิงผอมแห้งแรงน้อย และคุณแม่ก็จากไปอย่างสงบ เขาดำดิ่งมากในช่วงเวลาที่คุณแม่จากไป เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคุณย่าคอยเลี้ยงดูมาตลอด เขาจะใช้บาสเกตบอลเป็นจุดปลอดภัยของเขา ทุกครั้งที่เศร้า ทุกครั้งที่ดำดิ่ง เขาจะมีบาสเกตบอลเป็นเพื่อน และเวลาเขาเล่นบาส เขาก็จะนึกถึงภาพตัวเองถูก draft เข้าสู่ NBA เห็นตัวเองอยู่ในโพเดียม ถูก draft เข้า NBA และความฝันนั้นก็เป็นจริง พอเขาเข้าสู่ NBA คุณย่าก็มาจากไปอย่างสงบ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันหายไปหมด มีอยู่วันหนึ่งที่ไมอามี่ เขาก็ลองโคเคนนั่นแหละ และการลองโคเคนครั้งนั้นก็เปลี่ยนไปตลอดกาล โอดมได้บอกว่า หลังจากเขาลองโคเคนเนี่ยเขารู้สึกมันโอเค มันเป็นที่ปลอดภัยในตัวเขา เวลาเขาดำดิ่ง เขาก็จะเสพโคเคน เผลอแป๊บเดียว เขากลายเป็นคนที่ติดโคเคน เขาใช้โคเคนแบบ วันไหนว่าง เขาเสพโคเคนตลอดแทบทั้งวัน เขาเลยหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเสพยามากขึ้น ก็ปาร์ตี้มากขึ้น พอปาร์ตี้มากขึ้น ก็มั่วเซ็กมากขึ้น และช่วงเวลาที่ดำดิ่งสุดๆ มีอยู่วันหนึ่ง ลูกเขาในวัย 6 เดือน ติดเชื้อกระทันหัน เป็นภาวะแทรกซ้อนในวัยเด็กทารก ลูกเขาในวัย 6 เดือนได้จากเขาไป คนที่เขารัก เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จากเขาไปหมด โอดมเสพยาอย่างหนัก เรียกว่าใช้ชีวิตเพื่อเสพยาหนีความจริง เขาหนักขั้นที่ว่าเขาเคยเปิดโรงแรมม่านรูด หิ้วผู้หญิงมาจากงานปาร์ตี้ ไม่รู้ชื่อเธอด้วยซ้ำ ร่างกายเปลือยเปล่า แล้วก็เสพโคเคนกัน แล้วก็เสพเซ็ก มีแต่สองอย่างที่เขาเอาตัวรอดไปวันๆ มีแต่ยาเสพติดกับผู้หญิง ชีวิตหลังจากประสบความสำเร็จ เราจึงเห็นว่าโอดมดำดิ่งเร็วมาก เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เขาหาทางออกไม่เจอ โคเคนคือทางออกเดียวในชีวิตเขา เขาเสพมันจนเกินขนาด ในปี 2015 เขาถูกหิ้วเข้าโรงพยาบาล เขาเสพโคเคนจนช็อก เป็นข่าวช็อกวงการ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอได้บอกว่า เขาไม่คิดว่าโอดมจะรอดมาได้ อาการเขาโคม่าจริงๆ เขาโคม่ามา 4 วันติด ในวันที่โอดมลืมตาดูโลกได้อีกครั้ง รอบเตียง มีอดีตภรรยา มีเหล่าลูกๆของเขา และคุณลูกเนี่ยก็บอกให้พ่อเนี่ยต้องเลิก ต้องบำบัด ต้องกลับมาเป็นคุณพ่อคนเดิมให้ได้ เขาบอกว่าความรักต่อลูกเนี่ยมันสำคัญมากๆ ในวันนั้นเนี่ยเขาเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ พอเห็นลูก โลกนี้ไม่ได้มีเขาคนเดียว ยังมีลูกที่รักเขา ยังมีอดีตครอบครัวที่รักเขา โอดมเลยหักดิบ เลิกเหล้า เลิกยา และก็หวังจะเป็นคุณพ่อที่ดี หวังจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ดำดิ่งที่สุด โอดมได้บอกว่านี่คือบทเรียนสำคัญ โคเคนคือยาอันตราย ยาที่เปลี่ยนเราเป็นอีกคนหนึ่ง วันแรกเราใช้มัน แต่หลังจากนั้นมันใช้เรา เราจะเป็นทาสของโคเคน เมื่อเราเริ่มถลำลึกไปหามัน เมื่อเขาก้าวผ่านออกมา ชีวิตเขารอดจากความตาย กลับมาเป็นคนที่มีคุณค่า กลับมาเป็นคนที่เป็นคนสำคัญของครอบครัว ตอนนี้โอดมก้าวผ่านมันมาเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้ เมื่อคุณมีปัญหา เมื่อคุณดำดิ่ง มองรอบตัวให้ดี บางทีคนในครอบครัวอาจจะพาคุณปลอดภัยมากกว่ายาเสพติดนะครับ หวังว่าประสบการณ์ของโอดมจะเป็นประโยชน์แก่พวกคุณนะครับ